ครับ สวัสดีครับFC ทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับมาชมบรรยากาศนะครับในการส่ง เตาเผาขนาดใหญ่ของทางร้านขุนเดชนะครับ ไปยัง จุดหมายปลายทางอยู่ที่ อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งเป็นเตาเผาขนาดใหญ่นะครับ ก็น้ำหนักประมาณ1 ตันกว่าๆนะครับ แล้วก็ ความกว้างความยาวก็ 1.5 คูณ 1.5 เมตร สูงประมาณ 2 เมตรนะครับ ซึ่งในการเคลื่อนย้ายนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ ดูนะครับ ก็เราต้องใช้รถ เครนนะครับ ยกแล้วก็เคลื่อนย้ายออกจากรถเครนนะครับ ออกจากที่ตั้งนะครับ ไปยังรถนะครับ6 ล้อนะครับ ซึ่งเตรียมรอรับอยู่นะครับ ด้านนอก ของโรงงานนะครับ จากนั้น เมื่อรถเครนนะครับมาถึงนะครับ ก็ยกขึ้นรถ6 ล้อ สำเร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ เดินทางนะครับ จึงเดินทางจากอำเภอแม่สายนะครับ ไปยังอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ก็ ใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรมากพอสมควรนะครับ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ จากแม่สายไปเวียงป่าเป้านะครับ ถึงที่หมายโดยปลอดภัยนะครับ โดย จุดหมายที่ส่งเตานี้ก็ เป็นของร้านขายของฝากร้านภัทรวดีนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ขายของฝาก อยู่ในตัวอำเภอเวียงป่าเป้านะครับ ซึ่ง มีนักท่องเที่ยวนะครับ จากต่างประเทศ หลายๆประเทศนะครับ เข้ามานะครับ เข้ามาช็อปมาซื้อของอะไรกันโอ้โหมากมายเยอะแยะเลยนะครับ เห็นแล้วก็น่าทึ่งมากนะครับ เมื่อมาถึงเรียบร้อยนะครับทางร้านนะครับ ก็ได้มีพนักงานนะครับ มาช่วยนะครับ มาช่วยกันยกนะครับ โดยใช้รถโฟล์คลิฟต์นะครับ เพราะว่ารถเครนรถใหญ่เนี่ย มันมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ยกได้นะครับ เพราะมันใหญ่เกินไปนะครับ ก็คือ มันสามารถที่จะใช้โฟล์คลิฟต์ได้ก็ ให้ใช้โฟล์คลิฟต์นะครับ ในการขนย้ายนะครับ ในการขนย้ายครั้งนี้นะครับ หลังจาก การเคลื่อนย้ายนะครับ เพื่อจะย้ายไปยังจุดที่ ได้นำ จะเอาเตาเนี่ยไปวางไปไว้ที่ตรงจุดที่เผานะครับ ก็เป็นไปอย่างทุรักทุเลนะครับ เพราะว่ามัน ถนนหนทางก็ค่อนข้างจะ ขรุขระนิดนึงนะครับ ครับ แต่ก็ไปอย่าง ด้วยความปลอดภัยนะครับ ใช้เวลานะครับ นิดหนึ่งนะครับในการเคลื่อนย้าย หลังจากที่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางผม ก็ได้ ติดตั้งนะครับพัดลม blower นะครับดูดอากาศหรือพัดลม อัดอากาศนะครับให้กับทางเตานะครับ เป็นจำนวน2ตัวนะครับคือทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยไปดีๆนะครับก็ต้องขอบคุณ ทางเจ้าของนะครับ ที่อำนวยความสะดวกให้กับทางเราอย่างขมักเขม้นนะครับ และก็เป็นไปด้วยดีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ การบริการของทางร้านนะครับภัทรวดีนะครับ ทางร้านขุนเดชก็ต้อง ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เชื่อมั่น ในร้านของขุนเดช โดยดีมาตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ด้วยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ขอเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ